และมาตรฐานการศึกษาได้มีการเปิดตัวรายการเสาร์สนุกปลุกสมรรถนะการอ่านผ่านช่องทาง OBEC Channel และ Facebook Live ของสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีดร.กวินเกียรตินนทละที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการดร.คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ด้านการขับเคลื่อนการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชาสัมพันธ์รายการดังกล่าวต่อด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จาก นายนิตพรหมประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งประธานกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่เจ็ด นายสุพจน์มณีรัตนโชติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง นายเสกสรรผลวัฒนะคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นางวราพรแก้วสีขาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง นายนิรรัตน์อจลพล โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง นายสัจจานนท์ชุมวาดโรงเรียนวัดวังไทรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสามและนางสาวดวงใจบุญยพาสผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาโดยมีผู้ดำเนินรายการได้แก่นางสาวชนะตาปุยงามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาและนายปิยณัฐธนบุตรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งและในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสถาบันภาษาไทยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาได้เริ่มจัดรายการเสาร์สนุกปลุกสมรรถนะการอ่านเป็นสัปดาห์แรกโดยผู้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการได้แก่ดร.นิยมไผ่โสภาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนายสรายุทธทิศรีชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งนายพลพิมโพโรงเรียนวัดอินทารามนายอรรถพลบัวทองโรงเรียนวัดราชโอรสและนายปัญจพลปุลาลมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โดยมีอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางสาวดวงใจบุญญพาสผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการ และมาตรฐานการศึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งนี้ท่านสามารถติดตามรับชมรายการ และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เพื่อร่วมพัฒนาเด็กและเยาวชนของไทย ให้มีสมรรถนะการอ่าน และสามารถใช้ความรู้ความสามารถจากการอ่านของตน เพื่อพัฒนาตนเองสังคมและประเทศ ในทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา
สมรรถนะการอ่าน หากว่าเธอไม่รู้จะเริ่มยังไง มาฟังรายการของเราดีไหม เสาร์สนุกปลุกสมรรถนะการอ่าน